สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าผักสลัดนะคะ แนนได้ลงผักสลัดไว้ แล้วก็อันนี้ผ่านมา ได้ประมาณ 18 วันแล้วทุกคนกล้าสลัดแนนโต คือเขาใหญ่กว่ากระถางกว่า หลุมแล้วนะคะ ดังนั้นแนนจำเป็นจะต้องเอาเขามาเปลี่ยนลงในกระถางนะคะ ก็เลยจะมาปลูกผักสลัดลงในกระถางให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่หาง่ายมากช่วงนี้นะคะ ก็คือแนนเจอในสวนของแนนก็คือตัวนี้ เป็นใบไม้แห้งนะคะ ที่ร่วงหล่นลงมาแนนนั่งอยู่ใต้ต้น หูกวาง ไม่ใช่สิหูกระจง ทุกคนดู ใบไม้เยอะมากๆเลยดังนั้นแนนจะเอาใบไม้นะคะ เป็นวัสดุสำหรับรองก้นกระถางนะคะเนี่ยค่ะ เอาใบไม้มารองใน กระถางนะคะ แทน มะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับเราไม่ต้องซื้อนะคะ ก็คือถ้าใครมีอะไรก็ใช้ตัวนั้น แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้ได้ ถ้าใครจะใช้มะพร้าวสับในการรองก้นกระถางให้ใช้เป็นมะพร้าวสับแบบสับเล็กนะคะ ทุกคน อันนี้แนนใช้ใบไม้นะคะ <coughs> กระถางนะคะ กระถางมีอยู่2ไซส์นะคะ ก็คือไซส์6กับไซส์8นิ้วนะ อันนี้ไซส์6นิ้วทุกคนที่เราจะทำการปลูกผักในกระถางกันนะคะสำหรับไซส์6กับไซส์8แนนจะทำให้ทุกคนดูกันว่าการปลูกผักโดยการใช้ขนาดของกระถางมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชไหม จะปลูกให้ดู2แบบนะคะ ซึ่งการที่ผักของเราจะโตไม่โตอีกปัจจัยที่สำคัญก็คือการให้ ปุ๋ยหรือการให้ธาตุอาหารแก่พืชที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเรา ใช้กระถางที่มีขนาดเล็กเราก็ต้องให้ปุ๋ยบ่อยกว่านะคะ แต่ถ้าเราให้แบบนี้ค่ะ ต้นไม้ของเราจะโตกว่านะคะ จะโตกว่านะคะ ขึ้นอยู่กับการให้ปุ๋ยด้วยนะทุกคน ซึ่งปัจจัยมีหลายอย่างนะที่เราจะปลูกผักให้โตได้เนาะ โอเคเนาะ อันนี้เดี๋ยวแนนทำให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนก็คือใส่ใบไม้ลงไปเลย ประมาณเศษ1/4ของกระถางนะคะ แล้วก็ตักดินลงไปค่ะ แนนใส่ดินลงไปนะคะ แล้วก็ตัวที่โอ้ดูใบไม้ร่วง ตัวที่ทำให้ผักของแนนโตสวยก็คือแนนใช้ปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาปุ๋ยขี้ไก่กันค่ะ นี่ อันนี้คือปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะ แนนใช้ นี่คือลักษณะนะคะเขาจะเป็นเนื้อแบบ ไม่มีแกลบนะคะเป็นแบบนี้เลยใส่เยอะแค่ไหนอันนี้แนนทดสอบให้ทุกคนดูนะคะว่าปุ๋ยที่ผ่านกระบวนการหมักแล้วเวลาเราปลูกผักมันจะไม่เป็นอันตรายนะคะเนี่ยใส่เยอะเลยค่ะทุกคน นี่ ก็คือ ใส่ดินให้เต็มนะคะเอาไว้ชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็เอาดินกลบด้านหน้านะคะเวลาที่เราทำการปลูกเราก็แค่เจาะรูเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อเอาผักของเราหย่อนลงไปนะคะรากของเขาก็จะไปสัมผัสที่ปุ๋ยเองนะคะแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตผักของเราจะโตไวนะถ้าเราทำแบบนี้ก็คือการสร้างธนาคารปุ๋ยให้กับดินนะคะโอเคเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ ต้นกล้าของเราเลย ต้นกล้าของแนนเป็นต้นกล้าโตนะคะอันนี้เป็น butterhead นะคะ green butterhead ค่ะเจาะรูลงไปขนาดเท่ากันกับหลุมนะคะเสร็จแล้วก็หย่อนลงไป ทุกคนง่ายมากนะคะแล้วก็ใช้มือกดแค่ บริเวณใกล้กับโคนต้นแค่นี้ค่ะแล้วก็เติมน้ำได้เลยรดด้วยน้ำเปล่านะคะรดด้วยน้ำเปล่าเราให้ปุ๋ยไปแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเราถึงจะมาให้น้ำหมักชีวภาพกันนะคะรอดูว่าต้น ผักของแนนจะโตแค่ไหนนะคะอันนี้ ขนาด6นิ้วต่อไปขนาด8นิ้วนะคะ อันนี้ไซส์8นิ้วค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป เป็นตัวรองนะการใช้ ใบไม้หรือว่าการใช้มะพร้าวสับรองก้นกระถางข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราจะไม่เปลืองดินนะคะกระถางของเราจะไม่หนักค่ะแล้วก็การระบายน้ำดี ไม่มีน้ำขังนะคะผักของเราก็จะไม่เน่าด้วยโดยเฉพาะการปลูก ผักกลุ่มที่เราปลูกในช่วงหน้าฝนนะทุกคนที่มีความชื้นสูงๆนะคะแล้วก็เติมดินลงไปค่ะ นี่เติมดินลงไปนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ใส่ลงไปเลย ปุ๋ยของแนนผ่านกระบวนการหมักแล้วนะไม่ใช่ปุ๋ยขี้ไก่สดนะคะอันนี้เป็นขี้ไก่ที่หมักแล้วนะคะ แล้วก็เติมดินลงไปอีกรอบนึง ดินของแนนหมักไว้ใต้ต้นไม้ดังนั้นจะมีเศษใบไม้แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ดินของเราโปร่งค่ะแล้วก็เจาะรูนะคะ แล้วก็เอาผักมาปลูกได้เลย ดูระบบรากนะคะรากสวยมากอันนี้ก็เป็น butterhead เช่นเดียวกันนะคะไซส์ใหญ่มากทุกคนแล้วก็วางลงไปเลย กดแค่นิดเดียวนะคะแค่นี้ค่ะผักสลัดชอบแดดนะคะแต่อันนี้แนนจะเอาไปวางไว้ในโรงเรือนนะคะโรงเรือนของแนนจะกรองแสงโดยใช้สแลม 50% นะคะตัวนี้เดี๋ยวแนนจะวางในโรงเรือนให้เขาได้รับแสงนะคะ แต่ไม่ต้องเจอฝนนะทุกคนช่วงนี้ฝนตกบ่อยดังนั้นถ้าผักเราเจอฝนผักก็เราก็จะยุบนะคะดังนั้นถ้าใครปลูกก็ระวังเรื่องฝนนะคะสามารถมุงหลังคาพลาสติกได้ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้กระถาง8นะคะ กระถาง6กระถาง8ทุกคนดูนะคะคนละไซส์เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้เป็น กระถางแบบแนวยาวนะคะแนนเติมดินลงไปแล้วนะคะแล้วแนนก็จะเติมปุ๋ยค่ะดูนะคะ เติมปุ๋ยลงไป มีเศษใบไม้ด้วยนะคะ อันนี้แนนจะปลูก4ต้นนะคะ3ต้นก็พอตัวนี้แนนใช้เป็นกรีนโอ๊กนะคะ อันนี้ใช้กรีนโอ๊กค่ะ เรียบร้อยแล้วทุกคน แค่นี้นะคะสำหรับใครที่อยากปลูกนะคะความห่างของต้นอันนี้เขาจะเป็นพุ่มนะคะก็ห่างกันประมาณ 7-10 เซนได้นะคะใน1กระถางนะคะถ้าเราปลูกกระถางแบบนี้เราใส่แค่ต้นเดียวนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนอย่าลืมมาดูผลของการปลูกผักนะคะสัปดาห์หน้าแนนจะมาถ่ายอัปเดตให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่ต้นกล้าเหลือเยอะเลยเดี๋ยวแนนต้องปลูกผักก่อนสำหรับใครที่ชอบการปลูกผักของแนนอย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะอยากสอบถามสูตรปุ๋ยสูตรดินแล้วก็วิธีการปลูกผักของแนนต่างๆก็เข้ามาสอบถามได้นะคะในคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวแนนจะเข้ามาตอบให้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราปลูกให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย